ค่ะ วันนี้ข่าวสดไลฟ์สไตล์นะคะ มาอยู่กันที่ย่านพรานนกค่ะ อยู่กับคุณป้าอัญชลี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้าอัญชลีเป็นเจ้าของร้าน
จ้ะ
ร้านวัชระโภชนานะคะ หรือคนย่านพรานนกอาจจะเรียกกันว่าร้านข้าวบึ้ม
จ้ะ จ้ะ
ที่ขายเมนูกะเพราห่อละแค่สิบห้าบาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
คุณป้าทำมาแล้วกี่ปีคะ
ตั้งแต่ พศสามหก พศสามหก
ค่ะ
ทำมาก็ ยี่สิบสี่ ปีอะค่ะ
ยี่สิบสี่ไปแล้วเท่าอายุหนูเลย
จ้ะ <chuckles> ราคาเริ่มต้นแรก
ตอน
ๆ ก็ประมาณ เจ็ดแปด บาทเองอะค่ะ แล้วก็ค่อยปรับปรุงราคามาจากเศรษฐกิจ ข้าวของมันแพงก็ขยับขึ้นมาทีละหน่อย จาก แปด ก็มาเป็น สิบ สิบ มาเป็น สิบสอง ปัจจุบันนี้คือ สิบห้าบาทสิบห้าบาทนี่ยาวนาน
สิบห้าบาทแต่ปัจจุบันร้านอื่นอ่ะร้านอื่นเขาแบบสี่สิบห้าสิบกันหมดแล้ว
จ้ะ
ทำไมคุณป้ายังขายแค่สิบห้าบาทอยู่อะคะ
เพราะว่า เอ่อ แถวเนี้ยเป็นเด็กนักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ ก็จะมาซื้อป้า คนทำงานอะนะ
ค่ะ
ก็ราคานี้เขาก็จะพออยู่ได้ พอเหลือที่จะแบบ ซื้อหนมซื้ออย่างอื่นทานได้อีกไงคะ เออ เขาก็บอกป้าราคานี้แหละ ผมอยู่ได้ อยู่หอพักอยู่อะไรผมก็ยังเหลืออย่างเงี้ย อืม ก็เลยทำให้ป้าต้องเห็นใจลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็เห็นใจเรา ทำให้เราขายได้
วันหนึ่งนี้คือมีลูกค้าเข้ามาซื้อเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ป้าลง Social อะไรเนี่ย มัน มันดังขึ้นมา ลูกค้ามันก็จะแปลกหน้าขึ้นมาเยอะ
มีแบบโทรมาสั่งด้วย
ใช่
ค่ะ
วันหนึ่งขายตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงอะคะ
จ๊ะ
วันหนึ่งขายตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงคะ
ขายตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสองเริ่มต้นนะคะ บ่ายสองถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งเลย
อ๋อ
ค่ะ
ทุกวันนี่คือของหมดหมดเลยตลอดเลยเปล่าคะวัตถุดิบอะไร
ป้าก็พยายามจะให้หมดนะคะ พยายามจะไม่ให้เหลือ ถ้าไม่หมดก็หมดเวลา
อืม
แล้วอย่างนี้คุณป้าขายสองโมงแล้วมีเวลาเตรียมตัวตั้งร้าน
ก็ป้ามาตั้งร้านกันตั้งแต่เที่ยง
มาตั้งแต่เที่ยง
จ้ะก็ซื้อของอะไรไว้แล้วตอนกลางคืนใช่
ช่วยกับ วัชระสองคน
ก็จะมีเด็กพาร์ตไทม์อะ แต่โรงเรียนยังไม่เลิก
ค่ะ
จะใช้เด็กพาร์ตไทม์ที่เขาโรงเรียนเลิก โรงเรียนสตรีวัดระฆัง แล้วก็พาณิชย์ราชดำเนิน สองคน
แถวนี้
จ้ะ
แล้วตั้งแต่ออกโซเชียลไปอะค่ะมีแบบดังในโซเชียลมากร้านข้าวบึ้ม
จ้ะ
คือมีมีคนแบบไม่ใช่แค่เฉพาะย่านพนกมาแล้ว
อืม ที่อื่นด้วยค่ะ คนที่ดูในเฟซดูอะไรเนี่ย เขาก็จะมาอุดหนุนป้าเยอะขึ้น โทรมาสั่ง ทำให้ป้ามียอดขาย ในเมื่อเรามียอดขาย ราคานี้เราก็เลยยิ่งอยู่ได้ใหญ่เลย
อืม
อย่างนี้มีคนแบบมาซื้อเยอะๆนี่คือคนหนึ่งเยอะสุดนี่กี่ห่อคะ
เป็นร้อยก็มีค่ะ
โอ้โฮ
เป็นร้อยห่อ
เราได้ถามเขาไหมว่าซื้อไปเลี้ยงใครอะไร
จ้ะ ใช่ เขาบอกว่าเขาซื้อไปทำบุญ ซื้อไปเลี้ยง
อ๋อ
บางคนก็ซื้อไปแบบกีฬาสี
อืม
จ้ะ พวกกีฬาสี อย่างเงี้ย เขาจะเหมาป้าไปไง เขาก็ เออ ได้ราคานี้มันก็ยังพอเหลือค่าน้ำค่าขนมให้เด็ก ๆ ไงคะ
คือคนมองว่าแบบแค่ต้นทุนก็น่าจะราคาสูงแล้วอย่างหมูอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเราอยู่ได้ยังไงในราคาเท่านี้อะค่ะ
ใช่จ้ะ ก็ป้าใส่ซื้อของที่เยอะ ๆ ไง อย่างป้าซื้อข้าว อย่างเงี้ย ป้าก็จะซื้อยกกระสอบ มันก็จะได้ราคาถูกกว่าคนอื่นที่ซื้อเป็นโล
แล้วอย่างหมูอย่างเงี้ยค่ะ
เฮีย พ่อ ไม่ได้ยิน
อย่างหมูนี่คือ
จ๊ะ อา
ใช้วันละกี่โลคะ
หมูนี่วันละประมาณ ร้อย โลอะค่ะ มัน มันบังเปล่า?
ไม่เป็นไรค่ะ ร้อยร้อยกิโลก็คือเหมือนว่าเรามีร้านประจำที่ได้ราคาพิเศษด้วย
ใช่ๆ เขาจะให้ราคาเราพิเศษไง เพราะว่าเราซื้อเยอะ เราก็จะได้ต้นทุนถูก
อืม
อย่างข้าวป้านี่ก็จะได้ต้นทุนถูก
อย่างข้าวทุกวันนี่คือแบบหมดทุกกระสอบเลยเปล่าคะเวลาเราหุงอย่างเงี้ย
เนี่ย ก็พยายามจะให้หมดนะคะ
อันนี้ก็คือข้าวแล้วก็บรรยากาศร้าน
อ๋อ
ค่ะ
แปด แปดโมงออกไปสี่
ค่ะแล้วก็คือ
จ๊ะนี่
ตอนตอนนี้เราก็ขายราคานี้มากี่ปีแล้วอะคะสิบห้าบาท
อันนี้น่าจะ สิบ น่าจะเป็น สิบ ปีแล้วมั้ง
อืม
ป้าก็ไม่รู้เนาะ ตั้งแต่ตลาดเปิดมานี่ก็ สิบ ปีแล้วแหละ
แล้วตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างคะปะ
เนี่ยถ้าอยากรู้เนี่ยถามลูกค้าป้าได้เลยนะคะสัมภาษณ์ได้เลยนะ
ค่ะ ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้าง
มีกะเพรากับหมูหวานน่ะค่ะ
ทำไมทำไมถึงเลือกทำแค่สองเมนูนี้อะคะ
ก็มันจะมี <chuckles> มันจะมีเผ็ดอย่างหนึ่ง แล้วก็หวาน หนึ่ง อย่างหนึ่งสำหรับเด็กๆ
เมื่อก่อน กินต้มเผ็ด ทำไม่ทัน ทำไม่ทันเยอะ อาหารเรือสั่ง
อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่แบบคนสั่งเยอะที่สุดอะไร
ใช่ คือวัยรุ่นนี่จะชอบทานหมูหวาน เพราะว่ามันไม่เผ็ด
อืม
จ้ะ
แต่หมูหวานนี่คือจะยี่สิบบาท
ใช่ เพราะว่า
กะเพรา กะเพรา
ห้า
กะเพราหมูหรือกะเพราไก่คะกะเพรา
หมูไก่ปนกันเลยค่ะ
หมูไก่ปนกันนะคะกะเพราละสิบห้าบาท
อืมแล้วสั่งไข่ดาวอะไรอย่างงี้เพิ่มได้ไหม
ไข่ดาวป้าใบละ ห้า บาท
เพิ่ม
อืม
จ้ะ
ห้าบาท
ก็คือถ้ากินกะเพราไข่ดาวก็ยี่สิบบาทแค่นั้นเอง่
ใช
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสั่งเป็นห่อกลับบ้านกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ป้าจะเป็นห่อกลับบ้านนะคะ
เพราะว่าที่นี่ก็คือสั่งกลับบ้านหมดเนาะคะจะไม่มีให้นั่งกินก็จะเป็นห่อ
ใช่ค่ะ จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้าน
อาดู ดูได้เลยค่ะ ที่คุณลุงกำลังทำอยู่นี่
อันนี้คุณลุงวัชระนะคะเป็นเจ้าของร้าน
วัชระ ค่ะ กำลังทำกะเพราไข่ดาวเลย
อืม
เอาถุงไข่ออกหน่อย บังหัว
อย่างอันนี้โอ้โฮทั้งหมดทำครั้งหนึ่งประมาณกี่ห่ออะคะคุณลุง
กี่ห่อคะ
ประมาณเกือบยี่สิบห่อครับ
เกือบยี่สิบห่อ
ลุงก็จะพูดเบา
ใช้ใช้หมูเยอะมากแค่ไหน
ก็
เอาหยิบเอา
ประมาณเป็นบางวันนะครับ
เรากะเอาใช่ไหมอะแบบ
ใช่
ไม่ได้แบบ
ครับ
แล้วอย่างนี้คุณลุงมีสูตรในการผัดกะเพราหรือเปล่าคะ
ก็ใส่เครื่องตามปกตินะครับ
ใส่เครื่องตามปกติ
ครับ
อันนี้คือแบบเราทำตามเวลามีคนสั่งมาหรือว่าแบบว่าผัดทีละเยอะๆเผื่อไว้
ทำไปตามจังหวะอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกค้าก็มาครับ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกค้าก็มาซื้อไป
ครับ
แปลว่าแบบลูกค้าเยอะตลอดทั้งวันเลยไหมคะ
ครับ
เยอะจนถึงดึกๆเลยไหมอะคุณลุง
ถึงสี่ทุ่มปิดแล้วค่ะ
ประมาณสาม สามสี่ สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง ประมาณเนี้ยครับ
อืมช่วงเวลาไหนที่แบบลูกค้าจะมาเยอะๆที่สุดอะคะ
ช่วงก่อนจะมืดเนี่ย ประมาณ หกโมง หกโมง
หกโมงตอนเย็นเข้าเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วคือหมูหมูตรงเนี้ยค่ะคุณลุง คือหมดเลยป่ะคะวันหนึ่งคือหมดหมดตรงนี้เลย
แช่เย็นอยู่ครับ
ยังมีอีก
ครับใช่ครับ
อืมอันนี้ก็คือของวัตถุดิบเดี๋ยวก็มีมาเติมอีก
ก็ ยกขึ้นเติมได้ครับ
สมมติว่าถ้าแบบลูกค้าเยอะๆคุณลุงจะเป็นคนผัดคนเดียวเลยป่ะคะ
ครับ ผัดอย่างเดียวครับ แล้วก็มีคนห่อ ปกติแฟนจะห่อ
อ๋อแต่คุณลุงจะเป็นคนแบบปรุงรส
คนผัดครับ
คนเดียว
ส่วนใหญ่หมูหวานหรือว่าผัดกะเพราอะคะที่ขายดี
กะเพราครับกะเพราจะขายดีกว่า
อ๋อ
แล้วคือคุณลุง เหมือนแบบว่าทำอาชีพนี้มาตั้งแต่แรกเลยป่ะคะทำ
ใช่ครับ
ตอนแรกเห็นทำอาหารเจหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เจไม่ได้ทำครับผม
ไม่ได้ทำ
อ๋อแต่คือช่วงขายอาหารเจเราก็ขายชอปกติใช่ไหม
ปกติครับ
อ๋อคนก็จะมาซื้อเยอะคนที่เขาไม่ได้ทานอาหารเจ
ครับ ปกติถ้าเป็นเจเนี่ย ร้านค้าเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเจหลายร้านไง
ค่ะ
ก็จะเป็นชอน้อยร้านเราก็
อ๋อ
ลดเหลือแค่สองเมนูตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเห็นบอกว่าเป็นตามสั่งใช่ไหม
แต่ก็เป็นตามสั่งธรรมดานะก่อนเนี้ย มีต้มยำ ก็ช่วงหลัง ช่วงเนี้ย ช่วงที่เนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นสองเมนู
ครับ
เพราะว่าทำไม่ทันป่ะคะ
ทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน ผัดทีก็ผัดเยอะๆอ๋อ
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็ขายปกติอะครับ
อืมคือร้านอื่นถ้าเป็นขนาดเท่าเนี้ยคงขายแบบสามห้าสี่สิบแล้วทำไมเราถึงเลือกขายแค่สิบห้าบาท
คิดว่าเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ ก็ ก็โอเคแล้วครับ
แปลว่ามันมันก็พอมีกำไรแต่คือมันน้อยมาก
ครับ ก็น้อยอะครับ ก็เราก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือย ครับ
อืม แล้วเด็กที่มาช่วยทำพาร์ตไทม์อย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบสำเขามาขอสมัครหรือว่าคุณลุงแบบ
ครับ เลิกเรียน หลังจากเลิกเรียนก็มา ก็เป็นลูกค้าเราก็ แฟนเขาก็ถามว่าอยากจะหารายได้พิเศษไหม
ค่ะ
อะไร
ค่ะ
ก็ลูกค้าเนี่ยแหละครับ
อ๋
ก็เอามาขาย
อ๋อ
อ
ช่วยช่วยกันแล้วร้านคุณลุงมีวันหยุดไหมคะ
ครับ ครับ ปกติวันหยุดไม่มีครับ แต่ถ้าเราจะมีธุระอะไรสำคัญเราก็จะหยุด
ก็คือเปิดทุกวัน
ครับ นาน ๆ ครับเปิดทุกวันนาน
นานๆที
ๆ จะหยุดครั้งครับ
อืม
แล้วคุณลุงคิดว่าแบบว่ามีมีลูกชายป่ะคะ
มีครับลูกชายคนเดียว
คิดจะเปิด เปิดแบบสาขาอื่นไหม
อ๋อไม่ ไม่ครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ
มีมีทายาทอะไรอย่างงี้ไหมคุณลุง
เหนื่อยอะครับ
เหนื่อย
อยากให้ลูกเรียนมากกว่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ทำกับคุณป้าสองคนแล้วก็มี
เด็ก
เด็กพาร์ทไทม์ช่วยห่อ
พาร์ตไทม์ ช่วยขายหน้าร้านครับเด็กจะเป็นคนช่วยขาย
คน หน้าร้าน
เราจะเป็นคนทำ คนห่อ และเด็กก็จะเป็นคนหน้าที่ขายครับ
อ๋อ
คุณลุงถือว่าเป็นการทำแบบว่าช่วยสังคมแล้วก็ได้บุญ
เด็กนักเรียน ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ร่วม ๆ ช่วยกันนะครับ ก็เราก็ได้
คือเราเราก็ตั้งใจจะขายราคาเท่านี้ไปตลอดเลยใช่ไหม
ก็คิดว่าจะ อย่างเงี้ยแหละครับ ก็คิดว่า
อืมอย่างอันนี้ก็คือ ข้าวหนึ่งกะละมังใหญ่อย่างเงี้ยค่ะใช้ได้ประมาณกี่ห่ออะค่ะ
สามห่อโดยประมาณ น่าจะเป็นร้อยอะ
เป็นร้อยห่อ
อืมแปลว่าวันหนึ่งขายได้ถึงพันไหมอะค่ะ
ใช่
เกินไหมอะห่ออะ
ก็อยู่ในเกณฑ์นั้นนะมั้ง อยู่ในเกณฑ์ ไม่น่าจะถึงแหละ ไม่น่าจะถึงอะนะ
ไม่น่าถึงมันจะประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
สัก ห้าร้อย น่าจะได้นะ
ห้าร้อยห่อ
อา ได้ น่าจะได้ ครับ
คุณลุงคุณลุงบอกทางมาที่ร้านหน่อยเผื่อใครสนใจอยากมากินค่ะ
ครับ มาอิสริ อิสรภาพ สี่สิบหก ครับ
ตลาดอันนี้คือตลาด
ฝั่ง ตลาดบางกอกน้อยครับ ตลาดบางกอกน้อย สี่แยกพันนกครับ
ถ้าหาไม่เจอก็ถามคนแถวนี้ได้เลย
ตลาดบางกอกน้อย ได้ครับ ครับ
รู้จักทุกคน
ก็คิดว่าน่าจะรู้จักเยอะอะครับ
ถ้าถามว่ากะเพราสิบห้าบาททุกคนจะรู้ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
เปิดทุกวัน
บ่ายสองถึงสี่ทุ่มครึ่ง
บ่ายสอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะก็วันนี้ข่าวสด live stream นะคะขอบคุณคุณลุงวัชรามากค่ะที่มาให้ดูการทำกะเพราค่ะ ค่ะ โอเคค่ะข่าวสด live stream ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ